สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้ทางร้านจะพามาดูรุ่น เอส สิบเอ็ด ของทางร้านนะคะ มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ สำหรับรุ่น เอส สิบเอ็ด นะคะ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ แสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ระดับไมล์การวิ่งของตัวรถนะคะ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะคะ ให้ดูตอนที่บิดคันเร่งนะคะ รถจะแสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จริงนะคะ จะไล่หมดลงทีละขีดนะคะ เมื่อแบตเตอรี่นะคะ เหลือ สอง ขีดนะคะ คุณลูกค้าเตรียมตัวชาร์จได้เลยนะคะ หก ชั่วโมงนะคะ เป็นการชาร์จแบบถนอมแบตค่ะ รุ่น เอส สิบเอ็ด นะคะ ที่หน้าจอนะคะ จะมีลำโพงนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ
收音机模式。
แตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ
ไม่รู้นะครับว่าไอ้น้ำบาดาลเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อ่า
สิ่งที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยจะต้องทำท่านต้องไปสำ
รถสามล้อรุ่นนี้นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ลูกค้า เมื่อเราต้องการใช้งานนะคะ บิดกุญแจนะคะหนึ่งทีแบบนี้นะคะ หน้าจอจะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะคะ และเมื่อเราต้องการปิดการใช้งานตัวรถนะคะ บิดกุญแจปิดหนึ่งทีแบบนี้นะคะ ที่สตาร์ทแบบที่สองนะคะ กดรูปสายฟ้าสองทีแบบนี้นะคะ รถก็จะเปิดการใช้งานขึ้นมานะคะ และเมื่อเราต้องการปิดการใช้งานตัวรถนะคะ กดรูปแม่กุญแจเปิดออกนะคะหนึ่งครั้ง รถก็จะปิดการใช้งานแบบนี้ค่ะ ที่รีโมทนะคะ จะมีสัญญาณการขโมยมาให้นะคะ เป็นรูปแม่กุญแจปิดอยู่นะคะ ตัวล่างสุดกดหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้รถทำงานนะคะ เมื่อมีคนไปโดนรถลูกค้านะคะ รถก็จะแจ้งเตือนก่อนนะคะหนึ่งครั้ง แล้วถ้าเกิดขยับครั้งที่สอง รถก็จะร้องขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดเคลียร์นะคะ ที่รีโมทเป็นรูปแม่กุญแจเปิดออกหนึ่งครั้งนะคะอ่ารุ่นนี้นะคะ บังคับแบบบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์นะคะ สวิตช์ต่างๆของตัวรถนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะมีปุ่มปรับระดับความเร็วของตัวรถนะคะ จะเป็นการปล่อยกระแสไฟนะคะ เบอร์หนึ่งจะปล่อยกระแสไฟให้เราช้าหน่อยนะคะ เบอร์สองปล่อยกระแสไฟให้เราปานกลางนะคะ เบอร์สามจะปล่อยกระแสไฟให้เราเร็วสุดนะคะ มีปุ่มเปิดปิดไฟหน้ารถนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มเดินหน้าตัว D ตัว R จะเป็นปุ่มถอยหลังพร้อมเสียงแจ้งเตือนนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะมีไฟสูงไฟต่ำมาให้นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วค่ะ แล้วก็มีแตรรถมาให้นะคะ ลูกค้าคงจะสงสัยนะคะ ว่าปุ่มสีส้มเอาไว้ทำอะไรนะคะ เอาไว้ล็อกก้ามเบรกนะคะ กดลงไปนะคะ ลูกค้ากดก้ามเบรกลงไปแล้วก็ล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ เป็นการล็อกก้ามเบรกค่ะ เมื่อเราต้องการใช้งานกำเบรกแล้วปล่อยหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ รถก็จะปลดเบรกที่ก้ามมือให้เรานะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะมีก้ามเบรกที่มือนะคะ ทั้งสองฝั่งหน้าและหลังนะคะ แล้วก็เบรกที่เท้านะคะ มีช่องเก็บของนะคะ ด้านหน้าขนาดใหญ่สองช่องเลยนะคะ ปุ่มสีแดงด้านหน้าตัวรถนะคะ มีไว้ทำอะไรกดหนึ่งครั้งนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็จะทำงานแบบนี้นะคะ สามล้อรุ่นนี้นะคะ จะมีเกียร์ slow มาให้นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ เมื่อเราต้องการใช้งานนะคะ ขึ้นสะพานสูงชันให้ดันลงแบบนี้นะคะ และเมื่อเราลงจากสะพานแล้วให้เราดันขึ้นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ จะมีเบรกเบรกมือสำหรับจอดมาให้นะคะ ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ เมื่อเราต้องการใช้งานตัวรถให้เราปลดเบรกมือลงแบบนี้นะคะ มีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะคะ หรูหรามากเลยนะคะ เบาะด้านหลังของตัวรถนะคะ สามารถเปิดเป็นกระบะใส่ของได้นะคะ มีขนาดที่กว้างนะคะ แล้วก็นั่งสบายมากเลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ มาพร้อมไฟขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้าไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ หรือทัก Facebook เข้ามาได้นะคะ ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปดหก เจ็ด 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 หก ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปดหก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สอง นะคะ